มากเลย
ดังมากเลยรถมึงแค่ออกแป๊บเดียว นี่เป็นไงอะรีวิวให้ด้วย
บากุย
เดี๋ยวไม่เปิดปากท่อหน่อยวะ
อ้าว
เปลี่ยนกรองนินจาสี่ร้อย
ใช่เหรอวะ
ไม่รู้ใส่ไปเถอะ
เอ้ยมันตัวหนังสือข้างบน
มันพังง่าพังง่า
เออ
ก็คุณบอกตรงรุ่นน่ะ คุณเป็นคนสั่งเองอ่ะ คุณจะเหลือหลาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วตอนนี้จะติดไหมเนี่ย
เสียงเยอะ
ไม่เสียไม่จ่าย
เสียงมาเปิดกองเนี่ยเดี๋ยว
ใช่เหรอวะ มันไปเหยอะกันวะ
เออ ใช่นั่นแหละ
ใช่ แต่นั่นมันกดอีก
ก็เดี๋ยวไอ้นั่นกดอีกทีหนึ่งไง มันยังไม่ลงตัวลูกยางยังไม่ลงบล็อก
นี่ไงนี่กด
ไม่เห็นมีที่อะไรกดเลย
นี่ไง
เดี๋ยวลองตาแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็เช็คเด้งอีกไอ้สัตว์
หรือตั้งนานเพื่อตัวเดียว
อืม
หรือทั้งคันน่ะ บอกให้ขี่เว็บร้อย
ใส่เว้นตัวได้ป่ะจ่าไม่ต้องใส่ครบหรอก
เออ
ครบเถอะ
โชคมึงแข่งไหมล่ะ
เฮ้ย หน้าร้านพี่ยังลืมไปเลยนะ
นะ
ฮะ
โชคมึงแข่งไหมวะตอน
ทำไมอ่ะ
ไว้เบิ่มช่วย
ถึงขั้นเข้าศูนย์ให้ด่วนอ่ะกูนั่งคือแบบมันไม่มีการขยับอะไรนะเว้ยโชคเชิงเนี่ย
มึงทำอะไรอ่ะ มึงไม่ถ่ายแล้ว
พี่มัน ยางมันเนี่ยพี่โดน
มึงถ่ายเพื่ออะไรเนี่ย
โดน
ถ่ายเป็นนาที
ลงลง
ยาง
เลยนะ
ลงลงลงกลุ่มลงกลุ่ม
หลังอะ
โอ้
ไม่ได้
หนักแล้ว
ไม่ได้ลงกลุ่มเนี่ยลงลง
เออพอได้อะพอพอ
story กูว่า